ค่ะคุณจิรายุคะต้องจับตานะคะที่ประชุมครม.นั้นเตรียมที่จะแก้ปัญหาราคาสินค้าที่จะพุ่งสูงขึ้นโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะขณะที่กระทรวงพาณิชย์นั้นเตรียมที่จะเสนอของงบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะเพื่อที่จะทำโครงการลดราคาสินค้าในช่วงสามเดือนนี้ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะคะก่อนการประชุมนะคะท่านผู้บริหารและก็ครูจากโรงเรียนวัดนวลนรดิศก็เข้าพบนายกรัฐมนตรีที่ห้องสีม่วงและในฐานะศิษย์เก่ารุ่นที่ เจ็ดสิบเจ็ด นายกรัฐมนตรีค่ะได้กล่าวสร้างแรงบันดาลใจชื่นชมความสำเร็จที่ศิษย์ปัจจุบันได้สร้างชื่อเสียงให้กับสถาบันทั้งเรื่องของการเรียนกีฬาดนตรีเทคโนโลยีถือว่าทุกคนเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถหลากหลายขอให้รักษาความดีความตั้งใจและก็ช่วยกันสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนและครอบครัวพัฒนาตัวเองให้เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ดีในอนาคตแล้วก็ฝากด้วยนะคะว่าตอนนี้พลังโซเชียลค่อนข้างรุนแรงต้องมีวิจารณญาณว่าอันไหนจริงไม่จริงดีไม่ดีอ่านไม่อ่านนะคะไม่อยากให้สร้างความขัดแย้งไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายต่อประเทศแล้วก็ฝากเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่อยู่คู่ประเทศไทยมายาวนานให้ช่วยกันสานต่อสืบต่อไปด้วยนะคะ ส่วนวาระที่น่าสนใจวันนี้ค่ะคาดการณ์ว่าที่ประชุมครม.จะมีการรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนที่มีการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างแล้วก็จะมีการรายงานเรื่องของสถานการณ์เตียงปริมาณยาขีดความสามารถในการรองรับผู้ป่วยอาจจะมีการรายงานเรื่องของการฉีดวัคซีนโดยเฉพาะการบูสเตอร์เข็มสามในกลุ่มหกศูนย์แปดและเข็มสี่ในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ด้วยสำหรับประเด็นสำคัญนะคะที่ต้องตามกันแล้วก็ตามกันอยู่ต่อเนื่องก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาราคาสินค้าพุ่งสูงไม่ว่าจะเป็นหมูไข่ไก่ซึ่งในช่วงปลายเดือนนี้จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนด้วยปกติสินค้าโดยเฉพาะของเซ่นไหว้จะดีดตัวสูงขึ้นก็ต้องติดตามว่านายกจะมีการออกนโยบายแก้ปัญหานี้อย่างไรนะคะด้านของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์ค่ะจะเสนอของงบกลางอีก หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทจัดทำโครงการพาณิชย์ลดราคาลดค่าครองชีพประชาชนแล้วก็จะมีการจุดขายเนื้อไก่นะคะขายไก่เพื่อสร้างความสมดุลด้านราคาสินค้าที่จำเป็นในช่วงเวลาสามเดือนหลังจากนี้นะคะและก็คาดว่านายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเสนอที่ประชุมครม.พิจารณาไม่ขยายเวลาลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างออกไปอีกแล้วหลังจากที่ลดให้แล้วสองปีก่อนหน้านี้เนื่องจากการลดภาษีที่ดินแต่ละครั้งทำให้รายได้ของท้องถิ่นในแต่ละปีหายไปถึง สามหมื่น ล้านบาทดังนั้นในปีนี้จึงเสนอให้มีการจัดเก็บภาษีที่ดินเต็มอัตราที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงเดิมนั่นเองค่ะ สำหรับการประชุมครม.วันนี้นะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ค่ะเพราะว่าเป็นการประชุมต่อเนื่องมาสัปดาห์ที่สองหลังจากเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะสถานการณ์โควิดโอมิครอนแพร่ระบาดและที่สำคัญค่ะรัฐมนตรีหลายท่านนะคะกักตัวอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นคุณเฉลิมชัยคุณนิพนธ์นะคะสืบเนื่องมาจากคลัสเตอร์นะคะในการเลือกตั้งซ่อมที่สงขลาที่ผอ.นะคะการเลือกตั้งที่สงขลานั้นติดโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะคุณจิรายุคะ